โอเค วันนี้ก็เราก็มากินอาหารที่ร้านเรือนอัครานะครับ ที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ moomall ของเรานะก็กินเรียบร้อยเสร็จแล้วเมื่อกี้เนี้ย ก็นะครับ เราได้ซื้อคูปอง เราได้ซื้อคูปองไปแล้ว นะครับ นี่คูปอง อ่านี่คือ นี่คือไอคอนที่แสดงอยู่บนเรือนอัคราเรานะครับ เรือนอัคราดูบน moomall เรา ตอนนี้เราได้ซื้อคูปองไป นะครับ นี่คือคูปองที่เราจะใช้ คูปองก็คือ voucher ที่เราจะใช้จ่ายเงินนะครับชำระเงินกับ เรือนอัครานะครับวันนี้เรากินไปทั้งหมด แปดร้อยหกสิบ บาทนะฮะเป็น กี่ เอ็ม พี เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง สิบห้า เอ็ม พี ป่ะ
สิบห้าจุดสี่ค่ะ
อ่านี่ได้ได้สิบห้า สิบห้าจุดห้า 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 เอ็ม พี นะครับ นี่คือคูปอง เราซื้อไปแล้วนี่เราแสดงนะฮะเนี่ยเราเดี๋ยวเรากำลังจะจ่ายเงินที่การชำระเงินนะครับ เมื่อกี้เรา กินไปแล้วแล้วก็เราซื้อ voucher จาก moomall มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านน้องแอมนะครับ คนสวยก็กำลังจะสแกน
อ่านี
อ่าสแกนแล้วเห็น่ไหมนี่คือ
ขึ้นมาแบบนี้
ร้านรับเงินจาก
เรือนอัคราค่ะ
จากลูกค้าไปแล้วนะครับเรือนอัครารับเงินไปแล้ว อ่า
ง่ายหรือยาก
ง่ายมากเลยครับ
ได้แปดร้อยหกสิบบาทได้ สิบห้าจุดห้า เอ็ม พี นะคะ มาทานอาหารที่ร้าน
อ่า
กด confirm อ่า
นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
แล้ว ปรับที่ร้านเรือนอัครานี้นะครับ อ่าเขาให้มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเรามากินเนี่ยหนึ่งร้อยบาท เราจะได้ หนึ่งจุดแปด เอ็ม พี หนึ่งพัน นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด สิบแปด เอ็ม พี นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามากินนะครับ เราก็สามารถมาใช้ได้ แล้วยังมี แพ็กเกจด้วยนะครับ เพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เป็นการรักษาคุณสมบัติของนักธุรกิจ และยังได้ได้เป็นล่องเรือด้วยครับ เรือสวยๆ เป็นเรือยอชต์นะครับ สิบห้า เมตร ล่องไปที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปที่ ปากเกร็ดนะครับ แล้วก็วนกลับมา
สะพาน สะพานเจษฎาบดินทร์สามชั่วโมง
อ่า ตามชั่วโมงโอเค
อ่าโอเค นะครับฝากเรือนาคราด้วยนะครับ
ครับ